สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียน MST คลินิกนะครับผม
คือรู้ก่อนอะไรคือปัญหา แนวทางการแก้มี way 1 2 3 4คำแนะนำของพี่แบงก์ก็เลยทำให้รู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้น
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียน MST คลินิกนะครับผมเป็นคลินิกที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรมจมูกอันดับหนึ่งนะครับในย่านทาวน์อินทาวน์เลยนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่ผมว่าประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเลยนะครับ แค่ปีเดียวเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่า ไปฟังคุณหมอกันนะครับ โอเคสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ ครับก็ หมอท๊อปนะครับ MST คลินิกนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์พี่แบงค์ ปรัชญานะครับ สถานการณ์ตอนนี้ของคลินิกก็เรียกว่าคงที่ครับ สลับกับดีกับคำว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งแต่รู้จักกับพี่แบงค์ครับ ด้วยความที่เราเนี่ยทำธุรกิจสายเกี่ยวกับคลินิกอะครับมาประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ คือเริ่มต้นด้วยความไม่รู้แล้วเราก็ทำด้วยความไม่รู้ตลอดนะครับ แต่ว่ามันก็เลยทำให้แบบเราจับจุดไม่ได้ครับว่าจริง ๆ แล้วแก่นของการทำธุรกิจอะมันต้องจับอะไรเป็นประเด็น แล้วอะไรที่มันไม่ใช่แก่นเราค่อยไปจับมันเป็นอันดับทีหลังนะครับพี่แบงก์ก็เข้ามาแนะนำชี้ให้ครับว่าเอ้ยเราต้องมาหาให้เจอก่อนว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราทำคลินิกคือเราต้องมีจุดยืน เราต้องมีการสร้างแบรนด์ เราต้องมีการวางรูปแบบธุรกิจ หรือเราต้องมีการก้าวต่อไปยังไงแบบมีแผนการนะครับคำแนะนำของพี่แบงก์ก็เลยทำให้รู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นในการที่จะแบบคิดออกแผนการตลาดกลยุทธ์ธุรกิจต่างๆ
อืม
ในแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนนี้ครับ ถามว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมอย่างแรกคือเราเปลี่ยนไปเยอะครับ เปลี่ยนที่ตัวเราเองคือเรามีความมั่นใจ เราสามารถส่งต่อความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมงานให้กับทีมงานให้กับลูกน้องได้ครับ แล้วก็เรามีความมั่นใจที่จะทำไปข้างหน้าเรื่อยๆ เมื่อเจอปัญหาเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องรับมือยังไง คือรู้ก่อนอะไรคือปัญหา แนวทางการแก้มี way 1 2 3 4 อะไรคือ the best solution แล้วก็เลือกทางที่ win win ที่สุดเนี่ยครับ ถามว่า new high ไหมก็ใช่ครับ ก็เป็น new high ครับ แต่ก็คิดว่ามันก็คงจะเป็น new high ใหม่ๆ ไปทุกๆเดือน ต้องถามว่าการที่เราทำธุรกิจเนี่ยครับ อะไรคือปัญหาของเรา เราต้องค้นหาปัญหานั้นให้เจอครับ ถ้าเราค้นหาตัวเองให้เจอแล้วครับ เราก็จะสามารถทำได้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสายขายของ e-commerce รวมไปถึงสายบริการที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ครับ หาจุดของตัวเองให้เจอ
อืม
แล้วเราก็จะไปใน way ของเราได้ครับ